สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะที่ติดตามรับชมส่องชะนีป่าพี่น้อง เมื่อนี้ชะนีป่าสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สิไปกับอันหายน้ำหายในข้างในเลยพี่น้อง เฮาสิไปหาหน่อไม้กับอันน้องนาดพี่น้องเอ้ย สิลงไปทางพี่แหละ <coughs> จักสิได้หยังแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง มาที่มากับมาทางเฮือนน้องไม้พี่น้อง น้องไม้ไปใส่ไปโรงเรียนมาจังเนาะ อันนี้สิเป็นเฮือนน้องไม้พี่น้อง เฮาสิลงไปทางข้างเฮือนเพิ่นเนาะ ไปกับน้องหนัดพี่น้องเอ้ย ไปกับน้องหนัดสองคน มีซอยหม้อยพี่น้องใส่บ่อยู่ดอก มีบ่ พี่น้องลงทงลงถ่ายอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อย่างตามทุ่งไห่ทุ่งนาบรรยากาศ ยามเช้า
สบายดีพี่น้องไปหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิได้หรือบ่พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
แต่เฮิงเลยนะเนาะเฮาบ่ได้ไปหาเนาะ
แม่น
สนี่เป็นตากล้องเองพี่น้อง
อันนี้เป็นหน่อไม้หนาแล้งพี่น้องเอ้ยมันบ่คือหนาฝนเนาะหนาฝนแล้วมันสิหลายพี่น้อง หนาแล้งนี่สิหายากได้แมงซ้ำนี่ยังว่าดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีแต่แมงน้อยๆ
ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องครั้งแรกได้พี่น้อง
ครั้งแรกการหาหน่อไม้หนาแล้งพี่น้องเอ้ย
การหาหน่อไม้ครั้งแรก แม่น แห้งแห้งหมดเลย
แห้งเรียรอ
จักสิได้ยังแหละพี่น้องแห้งแห้งแล้งปานนี้
แห้งแห้งป้านี่หน่อไม้ยังสิเกิดอยู่ติ
<laughs>
ไปหาเบิ่งก่อน
จักให้พี่น้องได้ไปเบิ่ง ลงทงลงท่า เขาป่าหาหน่อไม้ อันนี้มันเป็นเรื่องหมากหินเนาะ เห็นยังกับบ่ได้ดอกเรื่องหมากหิน แต่ว่าเฮ็ดออกได้พี่น้องยามเฮ็ดออกก็ได้แถวนี้ แถวข้างๆบ้าน พี่น้องเฮาก็ได้ลงมาหาแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าเต้าโพดโพน้องนาดนะพี่น้อง
น้องลงมาก็ได้อันใหญ่โลดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ได้อันใหญ่เลยพี่น้อง นี่โธ่
ป้าเต้าพี่น้อง น้องนาดเพิ่นขึ้นก้อนเอาไม้เลยพี่น้องเอ้ยผู้
ทำนาที่ทำด้วยพี่น้องเอ้ยมีแต่อันนี้ก็มีแต่ขี้ถ่านไผ่
ก้อนเอาไม้ไผ่ใหม่พี่น้องน้องนาดขึ้นไปนะ
ก็ได้ไม้ไผ่ใหม่พี่น้องเอ้ย
ป้าน้องนาดจะคือเห็นบ่อยู่ในปานั่นน่ะ
คนตาดีจะได้เห็น
<laughs>
พี่น้อง เฮามานพี่น้องเอ้ย มานพี่น้อง
โต
พอแกงละ3 อันนี่ก็ได้ หาฮักแนงน้อย
ยังมีอยู่บ่น้องนัด ยังมีอยู่เด้อพี่น้องยังบ่ได้เบิดเด้อ
แนงน้อยแนงน้อยพี่น้อง แนงใหญ่นะเบิดเลยพี่น้องเอ้ยยังจะแนงน้อย
สมว่าสนีดงอะไรเนาะน้องนัด ผู้
แม่น
ปีนอยู่เทิงผู้พี่น้องปีนอยู่เทิงก้อนไม้ ผู้ ระวังเด้อระวังตีนหลุดเด้อ
อันนี้เขาจะเอิ้นมาซันนี่นะพี่น้อง
แม่ ระวังตีนหลุดลงมาเด้อจ้า
ระวังอยู่เลยพี่น้อง
เจ้าสิได้ไลายอันหมองอยู่ได้
ระวังสุดๆเลยพี่น้องเลย
พี่น้อง
แต่ว่าก็ละไม้ก็บ่ค่อยดีเป็นไรจะทำสิเหยียบยัง
โอ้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  น้องนัดเจ้าคือกล้าเหยียบอะนะไม่ได้น้อยนะ โอ้พี่น้อง
กินก็ละไม้พี่น้อง แต่ละอย่างหา
ป้าพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินพุ่นนะ น้องนัดอันนั้นมันก็ทำไมไผ่ใหม่เนาะดำไปเลยส่งเจ้า
ดำบ่เลยพี่น้องเอ้ย โตดำบ่เลยพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
สาวบ้านนอกโตดำๆพี่น้องเอ้ย
สนีดงคือว่าอะไร สมสื่อสนีดงนะพี่น้องเอ้ย
คือสิเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ยอันน้อยหลายเฮาก็เอาบ่ได้
เออ
เฮาก็ยันตกเลยพี่น้อง
พี่น้องพวกนี้ได้3 อัน
3 อันพี่น้อง
แต่อันใหญ่ๆได้พี่น้องเอ้ย
ดีกว่าบ่ขึ้นเนาะ
นี่พี่น้อง
ล้างมือกับบาดบ่เลย
<laughs> น้องนัดเก็บมาใส่กระตาดู ให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยว่าเฮาหามาได้สำใดเลย นี่พี่น้อง เฮาหากันลงมาได้พี่น้องเลย นี่นะเอา นะพี่น้อง
ได้หัวน้ำไม้นี่ก็พอได้เนาะ
พอได้อยู่ได้ฮะก็มาครั้งแรกได้นี่พี่น้องเฮานะ นี่ปูน้องนัดเอามาใส่ปูพี่น้องเลย
พี่น้อง
ปู นี่พี่น้อง
หักปวดปวดสิโลดพี่น้องเลยบ่ได้สอน
เฮาก็หาไปต่ออีกพี่น้องเลย เมื่อนี้สนี่ก็ถือน้ำมานำพี่น้องเลย บ่หิวน้ำดอก
สอมไปนำ
พี่น้อง
เฮาสิมานั่งสอมจักหน่อยกับบ่ทันคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไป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  ไปเผาไป
บ่ว่างเฮามา
พี่น้องมีแต่ว่าเพิ่นไปก่อน
หิวน้ำแหละ
สงสัยเพิ่นสินำลังค่ะอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ น้องนัดมาแป๊บเดียวหิวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่น้องนัด พี่น้องนี่นะไม้
ก็ได้สำนี้เลยเนาะพี่น้องยามแรกเนาะพี่น้องใครได้สำใดเนาะ
นี่นะพี่น้อง
เป็นตะปูจะมีโอ้โธ่โอ้สุ่มอะไรเนาะ
เมื่อย อู้มันสุ่มเนาะมันเลยออกพี่น้องมึง
สุ่มแบบนี้นี่เอง
นะพี่น้องเราไหม
พกไว้ น้ำกระป๋อง
โอ้ นี่พี่น้อง หน่อไม้
นี่ก็หักเอาซะ
นี่ พอเสียมเอาบ่ได้บ่
บ่ ข้าไม้
มันคาไม้พี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เข้าไปมากใกล้เติบเลยนี่พี่น้อง แม่หน่อไม้ฮะนี่พี่น้อง ใช้น้องนาด
มาไกลเติบพี่น้องเอ้ย ได้พอแกงแล้วแหละพี่น้อง
แม่นได้พอแกงแล้ว
แกงสู่สร้างกินพี่น้องเอ้ย
สั่งมาเห็ดเทือนเนาะ โอ้มันเป็นแบบนี้ละลายลายหนึ่งเป็นคำบ่ได้เอา มันยังน้อย แต่ว่ามันใหญ่ ไปพี่น้อง ตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยอยู่หัวอยู่ห้องอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้อง แต่พ่อก็มาไกลเต๋อพี่น้องเอ้ย มากับน้องหนัดสองคนพี่น้อง มันนี้เขาก็หน่อไม้ก็ได้พวกแกงพี่น้องเอ้ยก็จะได้อยากอวยเมื่อแหละอันนี้พี่น้องหน่อไม้ เป็นแหนงเป็นแหนงอยู่พี่น้อง สนี่สิเขาไปหัก นี่พี่น้อง หน่อไม้โอ๊ยก้อย พูดเล็บบาดเบิดพี่น้องเลย เลือดย่อยยับย่าง พี่น้องเขาก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆเขาก็จะได้อวยเมื่อแหละเลยพี่น้อง พอเขามาตั้งไกลเลยเนาะ กินง้อทางเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
แต่ที่ย่างหอดเนาะ
อุ้ยกระปอมเฮ้ย
มายังว่าหามาเรื่อยๆ
กระปอมยังตัวน้อยเลย มายังว่าหาเมื่อเลยหามาเรื่อยๆเนาะบัดนี้ พอสิกลับเมื่อพี่น้องบัดนี้ เมื่อยลอยขาลอยแข้งนะ
พี่น้องมาเลยสิว่าสิพังพี่น้อง เคยมาหาหน่อไม้ดอนนี่เลยพี่น้องป่าดอนนี่เลยเนาะมากับเฒ่าแม่แล้วก็น้องสาวหลาพี่น้องเอ้ยมา2 ปีก่อนเลยแหละพี่น้อง มาบัดนั้นเฮาก็เคยเห็นเนาะผู้บ่าวบ้านนั้นบ้านห้วยม่วงใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง เฮาก็เคยเห็นมาแล้วก็มาเห็นอยู่ป่าอยู่โคกเฮาก็สิม่อมแม่มแน่เนาะเฮาก็อยากอายผู้บ่าวแต่ว่าพี่น้อง มาผู้สาวขอเบิ่งในกระตานะว่าซั่น มาไล่เบิ่งกระตาน้ำเฮาพี่น้องใครแต่มาก็เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวก็มาไล่อยู่ก้อนไม้เลยพี่น้องมาไล่เบิ่งกระตาเฮาขอเบิ่งในกระตาแต่บ่ให้เบิ่งเฮาก็บ่ให้เบิ่งพี่น้องเฮาก็ปิดหัวปิดหยังเนาะเฮาก็อายเลยเนาะพี่น้อง ผู้บ่าวก็มาไล่เบิ่งกันกระตาเฮาก็บ่ให้เบิ่งเฮาก็อายพี่น้องเอ้ยม่อมแม่มเนาะบ่ได้ใส่โซ่งามบ่จะอายผู้บ่าวแล้วพี่น้องเอ้ย
คืออันตอนนี้นะเขาจะบอกมาไล่เบิ่งเนาะ
แม่น มาฮอดแล้วก็สิเห็นจังซี่บ่ ก็เลยว่าสิพี่น้องทาง
คือตอนนี้นะเขาบอกมาไล่เบิ่งเนาะเขาย่าน
แม่นเขายากแล้วก็
น้องหนักแหละพี่น้องเอ้ยบัด
ยากแฮง
แค่นี้นะสินี่ยังไม่ได้หาเลยน้องหนัก สินี่สิขับไปหาเบิ่งเราเบิ่งก่อน เป็นไดน้องนัด บ่มีบ่
บ่มีก่อนพี่น้องเลย
เออ
บ่ได้จักอันเลยก่อน
ไป
ไปเบิ่งไปเรื่อย
เฮาเลาะไปเรื่อยๆ เลาะเมือนำ ทีนี้อยากเมือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว้าว มันแต่อยากเมือ เอาโก้โก้ น้ำเกาะหัวซะนี่
ๆ ไป
ข้าวเช้ายังบ่ได้กินว่าซั่นเมื่อย
หิวแล้วพี่น้อง จะกินยางฮอดหรือบ่เมื่อย
สนี่บ่ได้อองเด้อ เอาพี่น้อง สิมาอองกันพอดีบ่ได้ไปฮอดไส
อองกัน
<laughs> อองไปอองมาบ่ <sighs> น้องเอ้ย พายกระต่าน้ำ
สองก็ได้กับบ่ได้
ให้เบิ่งแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย สะออนหน่อไม้ ได้พอแกงพี่น้อง
มาค่อยจะตีกับบ่มีเนาะ
เออ แม่นอยู่ หาบ่ดูเฮ้ย ค่อยจะตี แม่น ฮ้อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดแดด แต่ว่ายังบ่ได้ฮอดเที่ยงเลย นี่เด้อ ก้อนนี่เฮาบ่ทันได้เบิ่งนี่ น้องนัดก็คือบ่เบิ่ง แถวนี้บ่ทันได้เบิ่งได้ เจ้าบ่คือสิบ่เบิ่ง โอ้ย น้องนัดเลยหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
นี่คือแม่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้แสเด้อ บ่ได้แสเด้อ
นี่สองสามกอนี่ยังบ่ได้เบิ่งเพิ่น
บ่มี
บ่มีเนาะ อุ้ย หมาเห่า หมาเห่าไข่ หมาไข่เนาะ หมาเห่าไผเนาะพี่น้อง นัด เจ้าบ่กินน้ำกินในบ่ นั่งกันซะนี่ก็ได้ กินน้ำกินในพี่น้องเอ้ย
โอ้ย พี่น้อง น้ำไม้เฮากับพี่น้องเอ้ย
แม่น
ได้บักหลายเติบเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ว้า พี่น้อง พอได้สู่สร้างกินกลางเว็นพี่น้องเอ้ย
พอดีแกงเนาะพี่น้อง บ่ได้หลาย ได้พอดีแกง เอาไปสิได้เมือแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันตอนแกงเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง